เพิ่น
เอฟ ซี ส่งพรมมาให้ปู
ครับเพิ่นก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญเนาะ
โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยมาก
เอาสิ
เออ
ก็แบบนี้นะพี่น้องนะครับผมไม่ได้มาขายพรมนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเอฟ
อ้าว เออเออ เออเออ
ซี เพิ่นส่งมานะครับด้วยเป็นพลังศรัทธา ผมขอขอขอ
โอ้สวยเลย
ไปป่ะ
สวยมากเลยค่ะพี่พันธุ์
ครับ
สวัสดีส่งพรมมาให้นะคะ ลุงพันธุ์ก็เลยถามลุงช่างว่ามาปูตรงไหน ลุงช่างบอกให้มาปูตรงนี้นะคะ สวยมาก มีเก็บตรงนั้นเลยทุกคน ถ้าสัญญาณภาพชัดเจนบอกด้วยค่ะ
สัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลา พังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการหวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระควันไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอ้โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษปารบเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมานอง ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตผลฟ้าว ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สู่ขวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ ทนา โอมสันสวงชิงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส อยู่
ไม่เป็นไรค่อยไปลงกันทีหลัง
ชิป
ของสนสาวเสือ
การกดปุ่มมอเตอร์
ครับ
เดี๋ยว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 
จะ
ปรับแสงให้หล่อก่อน อ่ะเรียบร้อยหล่อแล้ว
ครับ
เป็นไงเมื่อคืนคุยค้างไว้
อ๋อมันออกแล้วเราเทเดียว
คุยเสร็จนะครับเจ้าเก่าเขามาไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์เขาไม่ครบราคาขึ้น
อ่า อ่า
ก็เลยติดต่อเจ้าใหม่นะครับติดต่อ
เจ้าใหม่ อยู่ใกล้ด้วย
บ่าวภูไทย
เอ้า
ไม่ใช่แต่บ่าวภูไทยมาไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ้าวอ้าว
ก็เลยบ่าวภูไทยติดต่อบ่าวโก้อุดรมาให้
อ๋อวาวโก้
ครับ ก็เลยได้ทีมของบ่าวโก้
ก็ว่าแล้วคนคน
บ่าวโก้ก็เปิดมาเลยว่าพี่จะเอากี่กล้อง
ปั่น
อ๋อ
อ่า
ตามจังหวะกด
เลยบอกว่าอ่าสี่กล้องเดี๋ยวผมไปให้หกกล้องเขาบอก
โอ้โห
หกกล้องไม่รู้ถ่ายอันเดียวกันเลย แล้วก็ราคาพร้อมจอ แอล อี ดี สี่คูณสามเมตร
อ่า
เท่าที่เคยไปคำชะโนดเขาบอกนั่นแหละจอเท่านั้นแหละ
โอ้โฮมีอะไร มีอะไรมีอะไรมีอะไรตื่นเต้นมีอะไรน่าตื่นเต้น
อ๋ออ๋อ
ก็ในราคาบอกได้ไหม
บอกได้เขาบอกไปแล้วเท่าไหร่เต็มเต็ม
สามหมื่นบาทเท่า
สามหมื่นบาทเท่าเดิม
โอ้โฮ
ตามเป้าเรา
เอฟ ซี ถ้าอยากสนับสนุนจอ
อ๋อ
แอล พี ดีนะคะมาไลฟ์สด
ซื้อเสื้อทุกคนซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อช่วยกันนะครับตอนนี้
นะช่วยกันซื้อเสื้อ ช่วยกันซื้อเสื้อ
เรากำลังหาตังค์เพื่อจ่ายค่า
จ่ายค่า
ค่ากองถ่ายจอ แอล อี ดีถ่ายทอด
เพราะว่า
โอ้โฮ
ผ่านช่องป้าแตนชาแนลนะ
เพราะว่ามันมันฉุกเฉินนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพิ่งเพิ่งเมื่อคืนนี้ตัดสินใจกัน
ช่อง
ไม่รู้ถ่ายช่องเดียวหรือสองช่องได้ไม่รู้
เอาเอาสองช่องเลยเพราะว่ากล้องเราพอ
อะไร
ฮะ
ทั้งมนโอม Channel ทั้งช่องป้าแตน Channel เลย
ต้องดูเขาก่อน
ช่องเราพอเหรอดู
เออ
ดูเขาก่อนว่าเขาใส่
ก่อน
จอแอลพีดี
สองช่องได้หรือเปล่า
นะคะมาถ่ายไลฟ์สดนะช่องป้าแตนชาแนล
ใจเราว่ามีความลับไม่เก็บเนี่ย
เราต้อง
เออเอา
นะคะ
ฉุกเฉินมาก
เอาช่องป้าแตนชาแนลก่อน
ราคาสามหมื่น เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนเสื้อเร็ว เร็ว เราจะเอา
ช่วย
ขาย
เงินตรงนั้นนะมา
กันสนับ
ขายเสื้อไปจ่ายค่ากล้องเขา
อ่า ขายเสื้อมาจ่ายค่ากล้องนะเอฟซี
กล้องค่าถ่ายทอดสดทีมงาน
คือด้วยความ
โอรสโอบีมา
อ่า
ครับผม
อ่า
คือเราด้วยความที่เราอยากจะแบบไป
อืม
safety มันตัดไว้ก่อน
ให้งาน คือปีนี้เอาจริงอ่ะงานเราไม่คิดว่าจะขนาดนี้เราก็เลย
ค่ะ เออ
เราไม่คิดว่างานเราจะ
ว่าจัด
ครับผม
เล็กขนาดนี้นะ
เออ
ค่ะ เล็ก
ไม่
สมบูรณ์แบบเนาะ
<laughs>
เราก็เลยต้องมาแบบ
ไม่
เอา
นะ
คิดว่าจะได้ทุกอย่างขนาดนี้
อ๋อ
คือ คือ คือคือ
เช้าวันนี้ทีมไฟประดับองค์ปู่เดี๋ยวเข้ามาในวันนี้น่าจะมาก่อนเที่ยงนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
มัน
เพราะว่าคืนนี้จะต้องวูบวาบวูบวาบ
อ๋อ
ว่าแล้ว
อ๋อคืนนี้ต้องวูบวาบแล้ว
เขาบอกว่า
อืม
อ่าถ้าชาวบ้านทั่วไปเขาบอกไฟหมอลำซิ่งจะมาวันนี้นะ
โอ้ตื่นเต้นจัง โอ้โฮ
อ๋อ
องค์ปู่จะติดไฟหมอลำซิ่ง
อ๋อ บายบายสีก็ต้องวันนี้แล้วก็
โอ้ ค่ะ
ไฟก็ต้องวันนี้
บ่ายสีก็จะมาวันนี้แล้ว
ก็
โอ้โฮ
แล้วก็เตรียมตัวไว้อ่า
ทีมไลฟ์สดก็วันนี้
โอ้โฮ เอฟ ซี
ไฟที่จะส่องโฟโล่
โอ
นักแสดงออกมาด้านนู้นก็จะมีอีก
้
อืมพี่พูดเหมือนพี่ทำท่าเหมือนเมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนใน
โอ้โฮ โอ้โฮ
สวาชเนเกอร์เราเหมือนที่เราในหนังเลย
คือมันจริงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
ไฟโฟโล่มันจะเป็นงั้น
รู้นะ เท่มากเลย
เฮ้ยบานได้หุบได้อะ
พี่พี่รู้สึก
ค่ะ
สว่าง
ว่า
เออ
ปกติพี่ว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
เออ ค่ะ
เหมือนท่าทางเมื่อกี้มันตื่นเต้นกับทุกคนเลยนะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าคุยไปไว้
อืม
ขี้โม้ไปไว้พอสมควรแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs>
ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับมันค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมีคนตำหนิปุ๊บเราก็เพิ่มมามีคนตำหนิปุ๊บเราก็เพิ่มมา
อ๋อ เออ
ค่ะ
ด้วยงบประมาณไม่ได้เพิ่ม
ไม่เพิ่ม
ค่ะ
เอองบประมาณเพิ่ม
นะคะก็ฝาก
ยกเว้นจอ
เขาบอก
เอฟซี ด้วยนะคะ
แอล อี ดี
ป้าป้าป้าต้อง
ท่านใดที่
ป้าน่าจะมีจอแบบว่าที่เขาเห็นเห็นกันทุกคนนะ
ที่ ที่เราไปคำชะโนดวันนั้นนะเอฟ
เราก็คิดค้นตาม
ซี ที่เราไลฟ์สดมันจะมีจอจออะนะ
เราภูมิใจไหมผมดูนะทุกคนภูมิใจหมด ใช่ไหมไปเห็นจอแบบเขาใช่ไหม
เดี๋ยวลุงลุงเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เต๋อถ่ายช่องลุงไหมนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ชอบเลย
เต๋อถ่ายช่องลุงไป
ไอ้เนี่ยเมื่อวานขับรถไปหาเก้าอี้
อ่า
อืม
เก้าอี้หลุยไปหาที่ไหน
เตยวิวทำงานอยู่ไหนวะ
อ่า ไปได้ที่วัด
ไปไม่มีไปไหนหลายที่แล้วไม่มี
เฮ็ดงานอย่างอยู่บ้าน
อืม
ก็ไปได้
ว่าตอนนี้เฮ็ดงานอย่างอยู่บ้าน
มีนี่แหละสาครโต๊ะจีนเขานี่แหละเขาบอก
อ่า
ไปเฮ็ดงานอย่างอยู่บ้าน
ไปที่วัดเสเสอะไรนะ
อืม
เสวเรือง
วัดเสบุญเรือง
ไปเป็นไหน
ตรงไหนก็ไม่รู้เขาบอกเลยบ้านหนูไปซอยหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยก็
ร้อย
อืม
ไปเจอโอ้ท่านใจดีมากท่านก็พาไปดูที่มีกี่ตัวเขาบอกท่านพาไปเลยครับไปดู
อ่าใจดีมากเลย
อืม
ใจดีมาก นี่แหละ อ่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราภูมิใจกับการที่ได้กระทำได้ทำงานขึ้นในวันนี้
ค่ะ
คือเราเราทำด้วยใจเราไงเราแบบ
ก็ขาดอะไรสักอย่าง
เอาใจเราเต็มที่อ่ะ
ใครอาจจะบอกว่าไม่เห็นใหญ่เลย
เออแต่มันใหญ่สำหรับเรา
ผมนี่ต้องเข้าใจนะครับงานเอกชนนะไม่ใช่งาน กาชาด
อ่าใช่
ค่ะ
ขนาดนี้แล้วแค่ไฟนี้ก็ภูมิใจแล้วนะ
เออ ใช่งาน
คือคือผมไม่ใช่มีงบประมาณหลวงนะครับ
มาภารกิจไหม
เออ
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 อืม
ทำได้ขนาดนี้ภูมิใจไหมครับ
อ่า
ยอด
ครับลุงภูมิใจไหมลุง
ลุงลุงได้ยินพวกเราคุยกันหรือเปล่า
เออภูมิใจไหมงานวันนี้
ภูมิใจไหมครับ ทำน้อยภูมิใจไหม
ทรงผมทรงผมทรงผม
ผมวันนี้ผมสระผมเขาสระผมมาเป็นทรงนี้เลย ทรงทรงเงาะเลย
เมื่อวานไปตัดผมมาเสร็จบอกว่าหล่อไหมว่างั้น
ได้ เออ
อืม
ลุงลุงป้าว่าหล่อไหม
หล่อไหม
คนมันหล่อมันก็หล่ออยู่แล้วแหละ
อ่า
ตอนมอง คือ
อืม
ไม่ได้พี่
ถ้ามอง ไม่ไม่ถ้ามองตอนนี้นะเอาตรงเลยนะ
หมดปัญญาแล้ว
เหมือนรังไข่รังไก่อ่ะ
เดี๋ยวต้องมีผู้รู้
แต่ถ้าใส่เจลใส่อะไรหน่อยก็คงจะโอเคอยู่
โอ้ยก็อาจจะมีช่างทำผมใช่ไหม
เออ
หนู
จะมีทุนอยู่สาม
คอยว่าเป็นที่สายข้างในแน่เลย
เอามีมีช่างทำผมด้วยเหรอไม่มีนะ
เพราะเขาใส่กับปุ๊บมันน่าจะปั่นได้เลย
เสยๆเอา
เดี๋ยวจะโทรถามไอ้เจ้าของเครื่องที่บ้าน
ครับ
อืม
เขามี
ก็ประมาณนี้นะครับ
อ่ะลุงบอกว่า
ไปเราไปทำ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ
ลุงบอกว่าหมดปัญญาแล้วทำทุกอย่างแล้ว
เย็นนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วนะคนก็เริ่มทยอย
อ๋อ
นะเครื่อง
ทยอยมา
หมดแล้ว
ปั่นก็ไม่ติด
อ๋อนี่ต่อน้ำต่อห้องน้ำ
คน
ต่อน้ำต่อท่อน้ำต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวถังเดียวก็เสร็จแล้วนี่
ท่อน้ำ ค่ะ
อ๋อ
บอบอบอวัดระยะแง่ยัง เอาไปบอกเอาใช้แว่นมาเจ้าก็ได้ หลอกทาง เอาไปไว้แล้วใส่กระเป๋าเจ้าไปนะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้ พันอีกแล้วเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์
แจรถอยู่ในกระเป๋านี่เด้อ
ลุงพลป้าแตน
รถเด้อ
ใจสู้ เคียง
บอกแล้วว่าบ่บ่ได้เอาให้
ทุกคน ขอวอนปู่จา อย่าให้หมู่บ้านขจน
เอาเรายังไม่ได้ใส่กาว เอาถอดออกมาถ้ายังไม่แห้งโอ้
ร่ำรวยเงินทอง
วิศวกะเข้ามาแล้ว อันนี้ก็กะแล้วมันยังบ่ฮอด
อันไหน
นี่ดิ
อ๋ออันนี้มันต่อได้กันนะ วิชานี้คัดได้แต่ใด กะเอาเลย
ด้วยแรงศรัทธา
ก่อนมันมีตารางขอบตารางเมตร
ต่างมาขอพรหนุน
จ้ากะเอา
นำใกล้ไกล สายมูสายบุญสายธรรม ใจบุญใจงามแสนดี สร้างโดยพ่อตาและ เอฟ ซี ทั่วโลกมากันที่นี่ ลานบุญศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาแล้วโชคดีมั่งมีบ่จน มาแล้วโชคดีมั่งมีบ่